สวัสดีครับ <coughs> นะครับวันนี้จะพามาชมนะครับ ไผ่นะครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ ที่ปลูกไว้เป็นอุโมงค์ นะครับ สองข้างทางนะครับ ทางกว้าง 8 เมตรนะครับ วันนั้นก็ปลูกไผ่นะครับ แต่โอ้โหฟักทองขึ้นนะครับ ออกลูกแล้วนะครับ ฟักทองก็เริ่มจะติดลูกนะครับ ที่ปลูกพร้อมไผ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แตงโมนะครับ ที่ปลูกพร้อมไม้แดงนะครับ ก็ สวยงามครับ นี่ก็จะเป็นรั้วนะครับ ที่ ตัดไผ่ในสวนมาทำนะครับ ไผ่ที่ปลูกเองนะครับ แล้วก็ จะให้พวกบวบพวก ถั่วฝักยาวนะครับเลื้อยขึ้นนะครับ มันจะเป็นริม ถนนนะครับ เผื่อพี่น้องไปสวนไปไร่เห็นติดลูกก็จะได้เก็บไปกินกันได้นะครับ ไม่หวงนะครับถ้า เจอ ติดลูกนะครับ ก็เก็บ เอาที่พอกินนะครับ ไม่ใช่ถึงกับเก็บไปขายไม่ใช่นะครับ ก็แบ่งๆกันไปกินนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวนเกษตรฟาร์มเซาะสวัสดีครับ